สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JJ Story อีกแล้วนะครับผม ก่อนอื่นก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมรับฟังข่าวสารจากทางช่องของเรายังไง ผมรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และท่านก็ยังจะสามารถได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเราก่อนใคร ขอบคุณครับ
ถามข้อมูลกันเข้ามาเยอะนะครับเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะฮะว่าจะได้เงินหรือเปล่าได้ครับ ผู้สูงอายุนะฮะที่วงเล็บย้ำเลยฮะผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอายุ 60 ปีขึ้นไปจำนวน 4.7 ล้านคนจะได้รับเงินช่วยเหลือฮะ เงินช่วยเหลือมาจากไหนเงินช่วยเหลือนะครับมาจากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติซึ่งมีการตกเบิกฮะตกเบิกรอบแรกก็คือมิถุนายนถึงกันยายนปี 63 ตกเบิกมา 4 เดือน อีกครั้งหนึ่งคือตุลาคม 63 ถึงกันยายน 64 ให้แบบเดือนเว้นเดือนแสดงว่าตกเบิกอีก 6 เดือนรวมแล้ว 2 ครั้งเป็นเท่าไหร่เป็น 10 เดือนครับ 10 เดือนนะครับก็จะให้แตกต่างกันนะครับ 1 คือผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปถือบัตรคนจนและมีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาท 30,000 บาทต่อปีนะครับท่านจะได้เดือนละ 100 บาทตกเบิกมา 10 เดือนท่านเท่ากับว่าท่านได้ 1,000 บาทนะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนนะครับมีรายได้มากกว่า 30,000 แต่ไม่ถึง 100,000 นะครับท่านจะได้เดือนละ 50 บาทคูณ 10 เข้าไปเป็น 500 บาทนะครับ เท่ากับว่าผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ถือบัตรคนจน ก็จะมีเงินเพิ่มเข้าไปนะครับในการตกเบิกครั้งนี้อีก 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ500 ถึง 1,000 บาทนี้จะโอนให้เข้าไปในบัตรคนจนเลยนะครับโดยอัตโนมัติในวันที่ 3 กันยายนนะครับมิฉะนั้นแล้วพอวันที่ 3เอ๊ะสงสัยว่าทำไมเงินฉันได้มาเยอะขึ้นเงินที่เยอะขึ้นนะครับก็มาจากตรงนี้แหละครับ เอาที่ผมบอกไปนะครับไปรวมกับเงินปกติที่คุณได้ทุกๆเดือนนะครับ ที่ได้ทุกเดือน 200 ถึง 300 เนี่ยก็บวกเพิ่มเข้าไปนะครับว่าคุณเนี่ยควรจะได้เพิ่ม 500 หรือ 1,000 บาทนะครับ พอโอนให้ในวันที่ 3 กันยายนแล้วนะครับเงินก้อนนี้ท่านสามารถเอาไปใช้ร้านทั่วไปก็ได้หรือจะเบิกเป็นเงินสดก็ได้นะครับ ฟังน่าจะเข้าใจนะคุณพ่อคุณแม่ครับถ้ายังไม่เข้าใจย้อนกลับไปฟังใหม่ครับนะผมพยายามอธิบายให้ง่ายๆนะครับรู้แค่ว่าผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 3 กันยายนนี้เงินในบัญชีของท่านจะได้เยอะขึ้นนะครับแต่ ให้แค่กันยานะก็คือเป็นเงินตกเบิกนะครับคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ให้ต่อไปทุกเดือนนะครับ